ตัวนี้นะครับที่ฝรั่งเขาออกเสียงไม่ถูกนะครับนะฝรั่งเขาออกว่า a y a y a y ไม่ใช่ a wire นะครับคนไทยเราต้องเรียกว่าไหวนะครับ <laughs> ฝรั่งก็ออกเสียงไม่เป็น <laughs> นะครับต้นฉบับคลิปเสียงเมื่อกี้นะครับ คุณครูก็เลยแถมมาอีกให้อีกคำศัพท์หนึ่งนะครับคือ worship นะครับนะ worship แปลว่าไหว้นะครับ หรือเราจะใช้สำนวนอีกสำนวนหนึ่งว่า pay respect to นะครับเรา pay respect to ก็คือเรายกมือไหว้เราให้ความเคารพนับถือ ก็ได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกนะครับกับผม อภินันท์ดำศรีใหม่หรือว่าครูอภินันท์นะครับหรือ krunan นะครับ เนื่องจากว่าในการทำคลิป หนังสือสอนนักเรียนนะครับช่วงนี้คุณครูไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่า คลิปบางคลิปนั้นต้องใส่เสียง ต้นฉบับเข้าไปด้วยนะครับซึ่งโปรแกรมในการถ่ายทอดสดนั้นมันไม่สามารถที่จะใส่คลิปเสียงได้นะครับ คุณครูก็เลยบันทึกเทปนะครับไม่ค่อยได้ ไลฟ์สด แต่ ช่วงนี้นะครับคุณครูลองนำโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งมาใช้นะครับก็สามารถที่จะใส่เสียงลงไปได้นะครับ เมื่อใส่เสียงลงไปได้ก็สามารถที่จะนำมาไลฟ์สดได้นะครับก็คลิปนี้ก็เลยทดลองนะครับเรียนภาษาอังกฤษโดยการนำโปรแกรมใหม่นี้นะครับนะหน้าที่ 23 หน้าที่ 23 นะครับ Focus on the world นะครับก็คือ ระบุเน้นเฉพาะเรื่องลงไปนะครับบนโลกนี้นะครับ Focus ก็คือระบุเน้นนะครับ ในภาษาไทยเราก็นำมาใช้อยู่นะครับว่าโฟกัสลงไปโฟกัสเรื่องนั้นโฟกัสเรื่องนี้นะครับนะ ก็โฟกัสลงไปเลยคือเน้นลงไปเลย on the world on ว่าบนนะครับ the world แปลว่าโลก บนโลกนะครับก็คือระบุเน้นลงไป เดี๋ยวคุณครูลองให้ฟังคลิปเสียงต้นฉบับดูนะครับในหน้านี้เพราะว่ามีคลิปเสียงต้นฉบับอยู่ด้วยนะครับ ว่า greeting around the world เนี่ย คลิปเสียงต้นฉบับเนี่ยสำเนียงฝรั่งเขาเนี่ยออกเสียงอย่างไรนะครับลองฟังดูครับผม
Review 1, page 23. Focus on the world. People around the world greet each other in different ways. Here are some of them.
China, a nod or a bow.
Japan, long bow, palms on legs, heels together.
Indonesia, say Selamat, which means peace.
Korea, a short bow and head shake.
Thailand, palms together, bow head, called Wei.
United States, a handshake.
เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่าเพิ่งเป็นการทดสอบครั้งแรกนะครับนะ รู้สึกว่าเสียงมันจะดังอยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับที่คุณครูนำมา ไลฟ์สดนะครับจะ ไม่เข้าออนไลน์ในระบบถ่ายทอดนะครับนะก็เลยทำให้นักเรียนได้ยินไม่ชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นการทดลองครั้งแรกนะครับนะ The picture นะครับมองที่รูปภาพต่างๆนะครับ Look at the photo โทษทีครับไม่ใช่ look at the picture look at the photo มองที่รูปภาพนะครับ Which greeting are common in your country นะครับ greeting แปลว่าการทักทายนะครับนะ การทักทาย greeting เนี่ยนะครับภาษาไทยคุณครูแปลให้ข้างบนแล้วนะครับ which อันไหนก็คือการทักทายแบบไหน are common ที่เป็นเรื่องธรรมดานะครับ common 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 เนี่ยครับ common หรือ normal นะครับก็แปลว่าธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดา in your country ก็คือในประเทศของคุณ country ก็คือประเทศนะครับ การทักทายแบบไหนที่ถือว่าเราเห็นกันเป็นเรื่องปกติธรรมดาในชีวิตประจำวันของประเทศเรานะครับ ก็มีตัวอย่าง greeting around the world นะครับ greeting แปลว่าการทักทายนะครับ around the world แปลว่ารอบโลกนะครับรอบโลกนะก็ตามภาพเห็นไหมครับ ตามภาพก็มี a handshake handshake เนี่ยก็แปลเป็นไทยก็คือ shake hand นะครับนะ ก็ใช้ทับศัพท์นะครับคนไทยเราก็ใช้ทับศัพท์ว่า shake hand ก็คือ shake hand แปลว่าจับมือกันนั่นเองหรือว่าเขย่ามือ นะครับจับมือแล้วก็สั่นมือนิดหนึ่งนะครับก็โอเคเรียกทับศัพท์ไปว่า shake hand ไปเลยนะครับนะ แล้วก็ a hug นะครับ a hug hug นะครับแปลว่ากอดนะครับคุณครูก็เลยแถมอีกคำศัพท์หนึ่งนะครับก็คือ embrace นะครับ embrace นะครับแปลว่า จับมือเหมือนกันนะครับ นะ แล้วก็ a kiss นะครับซึ่งแปลว่าจูบนะครับ a kiss แล้วก็มี a bow นะครับ a bow b o w ตัวนี้อ่านว่า bow นะครับนะตาม คลิปต้นเสียงเมื่อกี้ต้นฉบับนะครับนะอ่านว่า a bow นะครับ แปลว่าก้มตัวหรือภาษาไทยเราก็เรียกว่าโค้งคำนับนะครับตามภาพเนี่ยนะครับนะ ตามภาพเนี่ย แล้วก็มีตัวนี้นะครับที่ฝรั่งเขาออกเสียงไม่ถูกนะครับนะฝรั่งเขาออกว่า a y a y a y ไม่ใช่ a wire นะครับคนไทยเราต้องเรียกว่าไหวนะครับ <laughs> ฝรั่งก็ออกเสียงไม่เป็น <laughs> นะครับ ต้นฉบับคลิปเสียงเมื่อกี้นะครับ คุณครูก็เลยแถมมาอีกให้อีกคำศัพท์หนึ่งนะครับ คือ worship นะครับนะ worship แปลว่าไหว้นะครับ หรือเราจะใช้สำนวนอีกสำนวนหนึ่งว่า pay respect to นะครับ เรา pay respect to ก็คือเรายกมือไหว้เราให้ความเคารพนับถือก็ได้นะครับ pay respect to เขียนอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวเผื่อว่าบังศีรษะคุณครูนะ pay respect to อย่างนี้เราเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ pay respect นะครับ to จุดๆๆนะครับ เราต้องการที่จะให้ความเคารพนับถือนะครับ pay respect to อย่างนี้ก็ได้นะครับนะภาษาอังกฤษเนี่ยใช้ได้หลายอย่าง แต่ถ้าไหว้ตรงๆเลยก็คือ worship นะครับนะ โปรแกรมนี้ดีอย่างนะครับ สามารถที่จะเขียนอะไรเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ จะเขียนด้วยปากกาก็ได้ แต่ว่ามันเขียนยากนะครับ เขียนกับเมาส์นะครับนะอ่ะมาดูต่อ เมื่อกี้เนี่ยคลิปเสียงต้นฉบับเขาอ่านตรงนี้นะครับ People around the world greet each other in different ways. Here are some of them. สวัสดีครับ มีลูกเข้ามาชมกัญญรัตน์จันทองนะครับนะ ก็ขอขอบใจนะลูกนะ ไลฟ์สดก็ดีอย่างอย่างเงี้ยนะครับ จะได้ทักทายท่านผู้ชมบ้าง เอาเดี๋ยวแปลให้ต่อนะครับนะ People around the world ก็คือผู้คนทั่วโลกนะครับนะ People around the world ก็แปลว่าผู้คนรอบโลกหรือทั่วโลกนะครับ Greet greet นะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ว่าแสดงการทักทายนะครับว่าเป็นคำกริยานะครับ each other นะครับ each other แปลว่าซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งกันและกันนะ อยู่ชั้นไหนก็เข้ามาเรียนได้นะลูกนะ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนักเรียนชั้นม.1 นะครับ แต่หนังสือนี้เป็นหนังสือเรียนสำหรับชั้นม.1 นะ เหมาะสำหรับนักเรียนที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับนะ ทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้ยิ่งโควิดอยู่ด้วยนะครับ ก็มีนักเรียนเข้ามาติดตามวันหนึ่ง10กว่าคนนะครับนะทั้งนักเรียนทั้งท่านผู้ชมเนี่ยคุณครูก็รู้สึกภูมิใจนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งเดือนมีคนมาติดตามไม่ถึง10คนอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็สร้างกำลังใจให้กับคุณครูนะครับ จะได้ทำต่อไปนะครับผม โอเค แปลกันต่อครับ In different way in different way เนี่ยแปลว่าในวิธีต่างๆนะครับ ตามวิธีต่างๆกันนะครับ In different different แปลว่าแตกต่าง way แปลว่าหนทางนะครับ ก็คือตามวิธีของแต่ละประเทศนะครับ คุณครูก็ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ของแต่ละประเทศเนี่ยนะครับนะ Here are some of them. Here are some of them แปลว่านี่คือตัวอย่างนะครับ Here are ก็แปลว่านี่คือนะครับ some แปลว่าบ้างนะครับ of them ก็คือ ขอ ตัวอย่างของการแสดงความทักทายเหล่านั้นนะครับ them ในที่นี้คือการแสดงความทักทายเหล่านั้นแหละ ก็ทำเป็นตารางขึ้นมานะครับว่า country ก็คือประเทศนะครับว่าประเทศอะไรบ้างนะครับ ประเทศก็มี China ก็คือประเทศจีน Japan ประเทศญี่ปุ่น อินโดนีเซียนะครับ Korea ก็คือประเทศเกาหลี แล้วก็ประเทศไทย แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะ ส่วนหัวข้อตรงนี้มืดๆหน่อยนะครับ โอ้ในลูกจิตรดาศรีสุขบอกสู้ๆนะคะอาจารย์หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบใจนะลูกนะ เพราะคุณครูตอนนี้ greeting นะครับ ก็แปลว่าการทักทายนะลูกนะ คุณครูจะแปลทุกศัพท์เลย โดยเฉพาะนักเรียนชั้นม.1 ชั้นป.5 เนี่ยยังภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรง <laughs> คือยังไม่เก่งนะครับนะ บางคนก็ยังอ่านไม่ออกนะจริง ๆ ด้วยนะครับนะ คุณครูก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออทำยังไงให้นักเรียน ไทยเนี่ยรักภาษาอังกฤษและได้เก่งๆกันนะครับ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับที่ให้กำลังใจมาบอกว่าเออ ฟังอาจารย์สอนแล้วเข้าใจดี รู้สึกเป็นแรงจูงใจเหลือเกินนะครับ ที่อยากจะให้ทำต่อ ถึงแม้จะไม่มีรายได้อะไรสักบาทก็ตามนะครับนะไม่เป็นไรนะครับทำไปเรื่อยๆ gesture นะครับ G E S T U R E นะครับบางทีอาจจะมองไม่ชัดที่คุณครูชี้เมาส์อยู่นี่นะครับนะ อ่านว่า gesture นะครับแปลว่าท่าทางนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาทำความเคารพกันอย่างไรก็คือ a nod or bow นะครับ a nod เนี่ยแปลว่าพยักหน้านะลูกนะ a nod เนี่ยพยักหน้านะครับ or แปลว่าหรือนะครับ bow นะครับแปลว่าโค้งโค้งคำนับ นะครับ ตอนนี้มีคนโทรศัพท์เข้ามาต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่ากับผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับนะ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan นะครับ ก็ การทักทายทำโดยวิธี long bow long bow นะครับ palms or legs held together นะครับ long นะครับ แปลว่ายาวนะครับ bow เมื่อกี้แปลว่าโค้งคำนับพยักหน้านะครับ <coughs> เสียงได้ยินหรือเปล่าครับ เมื่อกี้พอโทรศัพท์เข้ามานี่ bow นะครับ โค้งคำนับ long แปลว่ายาว มันโค้งคำนับยาวในที่นี้ก็คือโค้งคำนับลงต่ำๆนะครับ โค้งลงต่ำๆนะครับนะ <laughs> แต่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า long นะครับลูกนะ long bow palms or leg palms เนี่ยแปลว่าฝ่ามือนะลูกนะฝ่ามือ เดี๋ยวนะครับไม่ได้ยินเสียง ครับนะแปลว่าส้นเท้านะครับ ส้นเท้าเข้าด้วยกันส้นเท้าเข้าด้วยกันก็หมายความว่าส้นเท้าชิดกันนะครับนะ ส้นเท้าชิดกัน หรือว่าเท้าแนบชิดกันนะครับ ยืนตัวตรงนะครับ แล้วก็ฝ่ามือแนบกับลำตัวว่างั้นเถอะแนบกับขาเลขในที่นี่คือแนบลำตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็โค้งคำนับก็คล้ายๆกับเมืองไทยนะครับนะ อินโดนีเซียนะครับ say selamat say แปลพูดก็พูดคำว่า selamat นะครับ ซึ่งคุณครูก็ไม่ทราบนะ แต่แปลตามความหมายเนี่ย which แปลว่าซึ่ง means นะครับ means แปลว่าหมายความว่านะครับ peace คือสงบ ประเทศเกาหลีนะครับก็จะพูดว่านะไม่ใช่พูดว่าคือใช้วิธีการแสดงการทักทายด้วยการ a short bow a short bow นะครับอ่านว่า bow นะทุกทีนะไม่ใช่อ่านว่า bow นะลูกนะ a short bow ก็คือโค้งคำนับสั้นๆ ก็คือโค้งคำนับนิดหน่อยนั่นเองนะเขาใช้คำว่า short and handshake handshake นี่ก็คือ shake hand นั่นเองนะครับ แล้วก็จับมือ shake hand นะครับ ส่วนประเทศไทยนั้นนะครับ เราเข้าใจกันดี แต่ภาษาอังกฤษเขียนว่าอย่างนี้นะครับ palm together ก็หมายความว่าเอาฝ่ามือเนี่ยแนบเข้าด้วยกัน แนบด้วยกันในที่นี้คือต้องแนบกับชิดลำตัวนะครับ แล้วก็ bow head ก็คือโค้งคำนับศีรษะลงมานะครับ bow แปลว่าโค้งคำนับนะครับ เรียกการทำแบบนี้ว่าไหว้เขาก็อธิบายอย่างนี้ความจริงแล้ว ยังไม่เรียกว่าไหว้นะครับ อย่างนี้เรียกว่าทำความเคารพถ้าไหว้เนี่ยก็ต้องยกมือพนมขึ้นมาด้วยนะครับนะ ก็คือ worship นะครับ your hand นะครับ worship your hand together in front of in front นะครับ ก็คือยกมือขึ้นข้างหน้านะครับ แล้วก็ประกอบเข้าด้วยกันอะไรทำนองนั้นนะครับนะ ก็โอเคอยู่นะครับ เมื่อกี้ไหว้นะครับนะฝรั่งก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับนะเพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทยอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเขาออกเป็นเวลหรืออะไรสักอย่างเวล <laughs> ก็ไหว้นะครับ WAI ตัวนี้อ่านว่าไหว้นะครับนะ ส่วนประเทศสหรัฐนั้นก็คือ shake hand อย่างเดียวนะครับ คือจับมือ shake hand กัน ทีนี้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ World Link World Link เนี่ยนะครับก็คือเชื่อมโลกเข้าด้วยกันก็คือเชื่อมด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับนะคำสั่งตรงนี้บอกว่า do research on greeting around the world what greeting does each country use นั่นก็หมายความว่าให้ทำการค้นหานะครับ research ในที่นี้ไม่ต้องแปลว่าวิจัยนะครับให้แปลว่าค้นหา ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าการทักทายกันรอบโลกเนี่ยเขาทำกันอย่างไรบ้างนะครับ What greeting ว่าการทักทายแบบไหนเนี่ยซึ่งแต่ละประเทศใช้นะครับ does each country use each นะครับแปลว่าแต่ละนะครับนะแต่ละประเทศ use แปลว่าใช้ คือใส่ชื่อประเทศอื่นเพิ่มเข้ามา อ๋อ ตรงนี้นะครับ add more country add แปลว่าเพิ่มนะครับ หรือแปลว่าบวกนะครับ more แปลว่ามากกว่า country แปลว่าประเทศ ก็คือเพิ่มประเทศอื่นเข้ามาด้วยนะครับนะ เพราะเขายกตัวอย่างให้ 5 ประเทศ มีลูกธัญธรนะครับเข้ามา ช่วยตอบอาจารย์หน่อยนะครับ ว่าได้ยินเสียงอาจารย์ที่ไลฟ์สดอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เพราะคุณอาจารย์ จะตัดนะครับ ระบบการไลฟ์สดเพื่อที่จะเช็คระบบ เสียงก่อนนะครับ ว่าเข้าหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามาแล้วคุณครูตัดสายโทรศัพท์นั้น แล้วก็เสียงไม่ได้ยินเลยนะครับนะ โอเคครับก็คือ country ก็แปลว่าประเทศนะครับนะ Shake hand ก็คือประเทศประเทศไหนที่ใช้ระบบ shake hand นะครับ มีเม็กซิโก เยอรมัน อินเดีย โมร็อกโกนะครับโมร็อกโกนะครับ แล้วก็สเปนนะครับ ประเทศไหนใช้ระบบ shake hand เราก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปอย่างนี้นะครับ แต่คุณครูไม่ทราบนะ นี่คุณครูสมมุตินะครับ hug or kiss ก็คือกอดแล้วก็จูบนะครับ มีประเทศไหนบ้าง bow นะอ่านว่า bow นะไม่ได้อ่านว่าโบนะ bow โค้งคำนับนะครับ หรือว่าไหว้นะครับนะไหว้ทับศัพท์ไปเลย แล้วก็ other other ก็คืออื่นๆ อาจจะมีวิธีอื่นๆนะครับ เป็นการทักทายกันไม่แน่นะครับ อาจจะไม่ใช่เฉพาะเท่านี้นะครับ ก็ไม่แน่แต่คุณครูก็นึกไม่ออกนะครับว่าประเทศไหนบ้างที่ใช้วิธีการแสดงการทักทายกันโดยวิธีอื่นที่ไม่ใช่เหล่านี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือจบหน้าที่ 23 เดี๋ยวคุณครูขอจบการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.